มันเหมือนข้าวยองหวยบ้านเรานะคะหนิงเอ้ยหนิง หอม แป้งนุ่ม อร่อย หนิงหนิงเอ้ย หอมพริกไทยดำด้วย ยังอร่อยอร่อย ทานด้วยกันกับหนิงนะคะ หนึ่งคำค่ะ อร่อยมาก หนิงอยู่ประเทศเวียดนามก็ได้กินทุกอย่างนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่ะใส่น้ำจิ้มเข้าไปนิดนึง ที่นี่เขากินแบบว่าไม่ใส่น้ำจิ้มนะ แต่หนิงเอาพริกมาเองค่ะ ตัวแป้ง จะนุ่ม จะนุ่มและอร่อยนะคะหอมเขาเพิ่งทำใหม่ๆนะ เมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาทำผมเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะบอกว่าที่นี่อร่อยเขาทำสะอาดด้วยใช่ค่ะเขาทำให้เราเห็นเลยนะคะ อร่อยอ่ะ Quá ngon. Quá ngon nha anh bà cô, chú bác anh chị em. Bánh giò Nịnh ơi, không phải bánh hỏi nha. <laughs> อร่อย พริกเผ็ดๆ ไส้แน่นๆ